โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีค่ะ วันนี้เรามาที่หมู่ 9ตำบลท่าซักอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ วัดนะอ่าวปากพญาซึ่งวันนี้เราจะไปลงเรือกันค่ะ ชมวิถีชีวิตของสองฝั่งคลองของแม่น้ำ อ่าวปากพญากันนะคะค่ะ นี่เดินมาบรรยากาศ อันนี้เมาเสื้อชูชีพ กันโอ้โหห่อ โอ้ยแต่ละคนห่อนี่เสื้อชูชีพก่อนไปลงเรือนะคะ ค่ะผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่9ท่าซักนะคะ ซึ่งเป็นคนนำเที่ยวโอท็อปนววิถี มีถ้าสมมุติมีทัวร์มีกรุ๊ปอะไรติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแนบเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ค่ะ บรรยากาศการลงเรือค่ะ นี่ผู้ใหญ่ มัน ค่ะ ตอนนี้กำลังล่องเรือขึ้นไปดูวัดคงคาเทียบแล้วก็มัสยิดนะคะ มัสยิดตรงนี้ก็จะเป็นทั้งชุมชนอิสลามแล้วก็ไทยพุทธเลยค่ะ วัฒนธรรมก็จะผสมผสานกัน นี่ผู้ใหญ่ถ่ายรูปค่ะ นี่จะเป็น วิถีชีวิตของชาวบ้านริมฝั่งคลองนะคะ ก็คือจะเป็นชาวบ้านส่วนมากก็จะทำการประมงค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นจากเรือกันมาแล้วนะคะ หัวกระเซาะกระเซิงมาก นี่คือบรรยากาศที่ท่าเรือเมื่อตอนเช้าที่ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ อันนี้คือขึ้นมาจากเรือแล้ว จะทำหาความสวยจากพิธีกรค่ะตอนนี้ อันนี้มาเป็นซุ้ม ลอดซุ้มนี้นะคะ บรรยากาศตอนบ่ายก็จะร้อนหน่อย แต่ก็มีลมเย็นสบายดีค่ะ โอเคค่ะ ที่จริงตรงนู้นมันก็จะมีปลายท่าเรืออีก แต่ว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ร้อนมาก ไว้วันหน้าจะมาพามาเที่ยวอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย